สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ วันอังคารก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่สองก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่สองจะให้เด่นรอบเช้าหกและเจ็ดเด่นรอบบ่ายศูนย์และสี่ รอบเช้ามาหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หก เก้า หกเด่นมาหกทุกคนเข้าคู่สาม หก หก สามมาตุกกลับแล้วค่ะทุกคนหก เก้า เก้า หกเจบริจับให้เนาะค่ะ หกมาสองเด้งทั้งบนทั้งล่างนะคะทุกคนสำหรับรอบเช้าเลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดหลุด รอบบ่ายจะให้ศูนย์และสี่มาแปด สอง สอง แปด ศูนย์ทุกคนเด่นมาศูนย์เข้าคู่ตัวกลับแปด ศูนย์ ศูนย์ แปดทุกคนค่ะวันนี้เลขเบิ้ลประจำวันมาสอง สอง เด้พี่น้องนี่เด้อค่ะมักก็ตามได้พี่น้องค่ะเลขเบิ้ลประจำวันได้ปะเนาะพี่น้องเลขเบิ้ลน่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ลนะคะ เอาไปรุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่สาม วันที่สามวันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนเรามาดูตัวเลขกันก่อนว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ สำหรับวันที่สามจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้สองและสี่เรามาดูความน่าจะเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง สอง แปด แปด สอง สอง หก หก สอง สอง เก้า เก้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและสี่ค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ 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 แปด แปด สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ค่ะ มาดูคู่ความน่าจะคู่ คู่ตัวเด่นทุกคนจะพูดผิดวันนี้เลขสี่เบิ้ลทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสี่สี่ตามได้แต่ถ้าไม่ชอบรอดูเลขเบิ้ลประจำวันก็ได้นะคะ เรามาดูค่ะสองสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งหนึ่งสอง สี่สองสองสี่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 หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งกับสี่ หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ค่ะสี่สองสองสี่สี่สี่ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบค่ะทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อท่านจะชอบเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเด่นรอบเช้าสองและสี่เด่นประจำวันสามและแปดเป็น สองสามสามสอง สองแปดแปดสองไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ สี่ค่ะสี่สามสามสี่ สี่แปดแปดสี่ หนึ่งกับสี่และสามกับแปดเป็นหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สี่ค่ะสี่สามสามสี่ สี่แปดแปดสี่ เป็นยังไงคะมีคู่ใส่ชอบไหมทุกคน ชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมทุกคน สถิติกะมีเขามีหลุดคือกันทุกมือพี่น้อง บ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้าพี่น้องค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ